เรามาลองเล่น Jorginho เวอร์ชันกองหน้าจากการ์ดแจก Halloween กันนะครับทุกคน โดยเราจะเล่นทีมชาติอิตาลีในอีเวนต์ 50 ทองนะ แผนที่ใช้ก็จะเป็น 4-2-1-3 แบบเอียงซ้ายเล็กน้อยครับ ให้เคียซ่าไปเลย แล้วก็กองหลังแบบโคตรแน่นเลยนะ โดยการเล่นครั้งนี้จะเป็นสัมผัสแรกของ Jorginho เลยนะครับ ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย เดี๋ยวมาลองดูพร้อมกัน ก็เกมแรกเจอทีมชาติอินโดนีเซียนะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> เจอคนรักชาติซะด้วยแหม ตัวพลัง 70 กว่าอย่างนะ 80 อย่างนี้ก็เสร็จเราดิ ไป ลุย เริ่มเกมครับอิตาลีพบทีมชาติ
And expectations are rising and decibel levels are rising.
อินโดนีเซีย เปิดมาก่อน จอร์จิน โญ่
The noise is quite something.
ขอยิงทักทาย
You can feel what football means to the people
1 ลูกนี่แน่โดนเซฟ
in.
อินโดเลี้ยงมาครับ โดนอิตาลีตัดได้ บาเลล่า ส่งให้จอร์จินโญ่ยิง
Oh, the shot, Jorginho!
โอ้โหโคตรคม สัมผัสแรก
Goal, Italy!
จอร์จินโญ่นะครับ นาทีที่ 11 ยังคมเลยครับแหมจบ
The crowd demanded, and he was thrilled to oblige.
สกอร์ 99 เลยนะ ตัวนี้อัพ auto
It is a truly precious lead.
ลูกแรกมาไวนะไม่จบแค่ นี้แน่นอน ไป โอ้โหโล่ง
Well, that goal has got the whole stadium rocking here.
ไอ เดลเบโล
This is exactly the kind of atmosphere the players should feed off now.
ยังไงโห มัน สลับตัว อะไรวะน่ะฝั่งนู้น ยิงติด
Oh, well played.
ไอเคียซ่าไม่ยิงเองด้วย ส่ง ให้จอร์จินโญ่นี่คนจะปั้นน่ะ
Shapes to shoot! He has done it!
เคียซ่ามีแต่ไม่ยิงเองจะปั้นจอร์จินโญ่ให้ได้เลย
It again! Very comfortable.
มาต่อครับ
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more.
ลองบอล เคาน์เตอร์ก็เคาะ 3 ทีก็พอนะนี่ ฝั่งนู้นมันสลับ ตัวดูมัน ไม่เอาอะไรละ จอร์จินโญ่ก็ชิปไปดินิ่มๆแฮตทริกแล้ว
It's Jorginho!
17 นาที โอ้โหเกม
Oh, it really is a finish of the highest order.
แรกนะแฮตทริกแล้วจอร์จิน โญ่ แหมก็ตามสภาพนะ ทีมเขาแบบ
With that, he takes home the match ball.
พลังน้อยอ่ะ ก็ถือว่า แบบ
It just came down to a battle of wills between him and the keeper, and he won it with a cracking piece of trickery.
ลองตัว ไปฝึกเล่นอ้าวมาแล้วยัง ไม่ทันไร เลย ยังพูด ไม่ทันจบเลยจอร์จินโญ่มาก็ชิปไป
And the shot!
ไอ้ลูกเมื่อกี้ยังพากไม่ทันเสร็จเลย ลูกนี้มาก็
More!
นับ4แล้วจอร์จินโญ่
Just as I thought, Peter, it looks like this is a side that's
มา ดูมันดิ มันไม่ เอาอะไรแล้วมันสลับตัว แล้วแล้วก็เล่นของเราไปดิ
setting themselves up for a counter-attack.
นี่วันทูมา
Yeah, stand by for the early...
จอร์จินโญ่ปั่น
Jorginho!
นิ่มอยู่แล้วจบสกอร์ 99 นะ
It's a goal! A quite incredible spell.
นับ 5ไปจอร์จินโญ่คนเดียวเลยไม่แบ่งเพื่อน เลย
They are flying.
ฝั่งนู้นเปิดบอลมานะ มง
Defending was strong and firm.
แล้วก็โยน
That's a nice ball.
ไปไหนวะกองหลัง มันอะ
This could be a chance. He's free. And the shot!
6 แล้วจอร์จินโญ่
This is the very least they deserve
มา ต่อครึ่งหลังครับ
for their splendid endeavours.
ฝั่งเขาได้เคลียร์นะอินโดอ้าวยืน
So we're just settling back into this second half.
นิ่ง อ้าว ความรู้สึกช้าหลับหรือไง อ้าวเดวมา
Del Piero
เดวหมุนไปหนึ่งที
gets through and shot a goal!
เรียบร้อย มาต่อจอร์จินโญ่ ผมตั้งเคาน์เตอร์ไว้นะ
Sharp little ball here.
ไม่รู้มันลงไปอะไรตรงนั้นอ่ะโอ้โห
There's no flag. He's found a way through.
ตั้ง เคาน์เตอร์ target ไว้แต่ลงไปตรงนั้นนี่เคียซ่า double touch แล้วก็ปั่นโค้งไปดิ
Chiesa! It's in!
ปั่นโค้งๆให้คนอื่นยิงมั่ง
Oh, man, it's so one-sided now is getting scary.
มา เอ้าส่งให้ เราเฉย ไปดิ โอ้ โห one two ไปตอกส้น
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how...
นี่แล้ว ก็ ชิปดิโอ้โหเข้าสามเหลี่ยมเลยนะ9 ลูกเกมนี้9 ลูกพอแล้วนะขี้เกียจเล่นแล้ว
Wonderful!
หลังจากนั้นเราก็ปล่อยนะเพราะว่าเสียเวลาเราขี้เกียจแล้วก็เล่นไปเราก็ปล่อยให้จบเกมไป เกมแรกก็ชิลไปนะ 9-0 จอร์จินโญ่น่าจะ 7 ลูกมั้งเนี่ยไม่ได้นับแล้ว
Perfect outcome
จอร์จินโญ่ 7 ลูก
in this most passionate game.
ก็รับ50ทองกันแบบ easy ไปเลยนะเกมแรกเดี๋ยวมาดูเกมที่2กันว่าเป็นไง มาเกมที่2โอ้โหเจอทีมชาติไทยนะครับคนไทยด้วยกัน ก็เกมนี้ก็ไม่น่าเป็นปัญหานะเราตัวได้เปรียบกว่าเยอะเลยมาโอ้โหเกมนี้ฝั่งเขาตัวดีกว่าตาที่แล้วนะ โอ้ตอนนี้ยังมี80 90นะตาที่แล้ว70กว่าเองโอ้ ตอนนี้น่าจะตึงเอาเรื่องอยู่นะมาลองดูกัน แหมเกมนี้ค่อนข้างตึงเลยครับได้ ปั่นทักทายตอน33 นาทีแล้วนะแหมเพิ่งปั่นทักทายได้
Now it's Chiesa. Chiesa!
ครั้งแรกเองนะทุกคน
I'll be a bit disappointed with that. Well, that
วันนี้เนต้าขึ้นเกมมา ครับมาทางเคซ่า
It's come through and he's had a quick look inside.
ส่งให้จอร์จินโญ่จับบอลพลิกแล้วก็
Jorginho. It's Jorginho!
ยิงโอ้โหคมอยู่แล้ว
Goal!
ปลดล็อกไปนะครับนาทีที่35นะ
Italy! And Italy score first.
จอร์จินโญ่ แต่วันนี้ทีมชาติไทยเลี้ยงมาครับ
And they can counter here.
เราก็เบีย ด
That is good strength.
เขาไม่ส่งเราก็เบียดนะ เราแข่งกว่านะเบียด ไปนี่
He's had it taken off him.
ส่งมา จอร์จินโญ่ตรงกลาง
This is the time you need that pace.
ไหลไปให้
It could be in here.
เดลนะเดลเบ โลแล้วบรรทัดแบบไม่มี
Picked out brilliantly.
skill ด้วยนะแล้วก็ยิงเข้าไปครับ
Finish! They've done it!
2-0 เริ่มไหลแล้วนะเริ่มไหล
And again, they're rather wayward.
ทีมชาติไทย
It was very much worth a try, and I've seen worse.
จะเล่นแบบบิวอัพ นะครับประตูส่งให้กองหลังแล้ว ก็
That should tee him up nicely for his next attempt at least.
นี่ ส่งมาเล่นแบบบิวอัพนะแล้วก็ จ่ายพลาดอ้าว
There's dealt that well.
เรียบร้อย ดิ
He's through here.
จอร์จิน โญ่
Now he's had a shot!
เพชรฆาต เรียบร้อยจอร์จินโญ่ครับ วันนี้ โยน บอลมาข้างหน้าจอร์โญ่มงครับ
Early ball out from the back.
แล้วก็พัก
Cristante.
บอลไปส่งให้เดล
Italy do have a chance to counter here. Nicely weighted ball.
โหโล่งว่ะ
He's away!
ยังไง
Just the keeper to beat! Has a goal!
ยิงไปเรียบร้อยโล่งขนาดนี้
Really well taken goal.
ไม่เหลือครับ ผม แล้วก็เราตัดบอลได้กลางสนามอีกแล้วนะครับจอร์โญ่วิ่งมาแล้วชี้ไปที่ว่า
And that's another good win of the ball. Cristante looking to penetrate opposition lines.
นี่ยกมา โอ้โหเขาวิ่งไม่ทันจอร์จินโญ่นะจอร์
That's a nicely measured pass.
โญ่ speed 70กว่านะเขายังวิ่งไม่ทันนะนี่เรียบร้อย
He scored!
แหมตัวนักเตะก็ค่อนข้างต่างกันนะ
With that,
ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับตัวนักเตะต่างกันเกินไปนะครับฝั่งนู้นเล่นยากนะครับก็ เรียบร้อยนะครับอีเวนต์ตาที่2เดี๋ยวมาตาที่3กันต่อไป เกมที่3เจอฝรั่งเศสนะครับโอ้โหรอบนี้น่าจะงานหนักแล้วก็มีโล่ดี1ซะด้วยเกมนี้ต้องตึงแน่นอน ฝั่งเขามาในแผน 4-2-4 นะครับก็ กองหน้าเป็นชิลูกับเอ็มบัปเป้นะเฮ้ยชิลูร่าง GK วะเนี่ย <laughs> ชิลูเอ็มบัปเป้ว่ามีเดมเบเล่น่าจะเป็นตัวเปิดบอลนะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูในเกมกัน เกมนี้เราขอใช้อะไรนะ อิซากิเป็นหน้าเป้านะเพราะว่าหัวตั้งเชียว อิซากิหน้าเป้าไป
Truly special.
เริ่มเกมมาฝั่งเขาโยนมาเลยนะ
The pride, the passion
ชิลู ตั้งให้เอ็มบัปเป้ยิงเปิดฉากเอาก่อนเลยโอ้โหเกมนี้เจอของจริงแล้วทุกคน
adds to a massive... Oh, got away.
ฝั่งเขาบุกต่อเนื่องนะครับเอ็มบัปเป้โยนมาให้
Gets big.
ชิลูมงแต่ว่าข้ามคานไปนะครับชิลู
Well, not this time, but a lot of applause for the thought.
รอบนี้เขา เน้นมงจริงๆเลย
That definitely enough to come out on top there.
แต่ฝั่งเราจะยอมโดนกดอย่างเดียวไม่ได้ครับขึ้นบอลมาทางเนต้า
Neither party
แล้วก็เข้ากลางมา
overly willing to compromise.
ทำชิ่งนะวันทูแล้วก็อิน ซากี้ไปดิ
Bounce of pass. Can he finish?
เรียบร้อยอินซากี้สลิบาเขาแบบ
Italy!
match up พลาดนะแล้วบอลมันไหลเข้าทางอินซากี้นะ
And Italy score first.
เรียบร้อยไป มายังต่อเนื่องครับเราเน้นการทำชิ่งไว้นะส่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ double touch ไปหนึ่งทีแล้วก็ปั่น
Passes short and sharp.
โค้งโค้งโอ้โหปั่นโค้งแต่ว่าเขาเซฟไว้ได้นะ
He's having a go. Well, now it's a race for the ball.
เราพยายามเจาะนะแต่ว่าค่อนข้างตึงนี่จอร์จินโญ่ทำชิ่งกับอิน
Pellegrini.
ซากี้แล้วก็
It's a decent chance to counter-attack.
แทงไปดิโอ้อินซากี้ไปได้ไหม ไปไม่ได้นะครับช้าไปหน่อย
No.
จอร์จินโญ่ร่างนี้ ค่อนข้างแบบลงมายืนต่ำ
There's the whistle for half-time.
จริงนะขนาด
So the end of the first half, both teams have had their moments.
ตั้งเป็น CF แล้ว ตั้ง counter target เลยนะ
There's been no shortage of talking points,
แต่ลง มารับบอลกลางสนามเลย
but there has...
วันนี้เราตัดบอลได้นะครับ
France are definitely going about this the right way.
จ่ายให้ ทางขวานะครับ
This is a really front-footed approach.
นี่อินซากี้ว่างอยู่ แบ็คเขาเติมไป นะแล้วก็จอร์จินโญ่ไม่ยิงเองนะฝั่งนู้นลื่นไปแล้วใจกว้างส่งให้เคียซ่ายิงเรียบร้อยครับ
Spot on, Peter.
2-0 ก็ไม่ยิงเองนะจ่ายให้เพื่อนยิงจอร์จิน โญ่
There's the goal they've been looking.
ฝั่งตรง ข้ามบอกว่าเฮ้ยเกมมันยังไม่จบนี่เปิดมาตูรามโอ้โห
Oh, that is a nice touch.
โหดมาดินี่ไปเลยนะมาดินี่เสียเหลี่ยมอยู่
No space, no problem.
ตูรามมงเข้าไปครับ 2-1 แล้วโมเมนตัมเกมเปลี่ยนครับเขาบุกมาแล้วเรามงสกัด
Back. Maldini tries to clear.
ติดฝั่งเขานะแล้วเขาก็ยิงโอ้โหเนี่ยโมเมนตัมไปฝั่งเขาจริง
Mistake.
เรียบร้อยเลย เข้าประตูตัวเองไปลูกที่2 2-2 แล้วนะโอ้เกมนี้ตึงจัด
Games bicep to bicep and he wins out.
แล้วเราตัด บอลมาได้ครับเปเลกินี่แทงให้ เคียซ่าครับ
Well, they deserve an awful lot of credit for their commitment to the cause, but it's a goal credit that would be most welcome now.
ว่างอยู่ เคียซ่าเลี้ยง มานาทีที่ 84 แล้ว เลี้ยง วนหน่อยวนหน่อย วนหน่อย แล้วก็ส่งให้จอจินโญ่โอ้โหพระเอกจริงๆจอจินโญ่ตอกส้นเข้าไปลูกนี้เหลือจริงๆเหลือร้ายจริงๆลูกนี้ตอกส้นเข้าไป มันยังไม่จบแค่นั้นเขาจ่ายพลาดนะเปเลกินี่ตัดบอลได้แล้วก็ จ่ายให้
Disappointed with that. Oh, they could break here.
ใครวะ
Can he get it through?
นี่จ่ายให้อินซากี้อินซากี้ไหลติด อินซากี้วนกลับมาจ่ายจอจินโญ่แทงไปดิโอ้โหซาลิบาเข่าพับไปเลย
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count.
จอจิน โญ่แบบ เท้าไวนะ ร่างนี้เท้าไวจริง
A very tasty combination.
แย่ไป ฝั่งโน้นบอกไม่อยู่แล้วครับแมตช์พาร์ทไม่เอาแล้วครับออกดีกว่าครับ เกมที่3ก็ชิวๆนะเจ้าจินโญ่แบกเหมือนเดิม อีเวนต์3เกมก็ชนะรวดนะครับ ก็สรุปนะครับจอร์จินโญ่เล่นไป3เกมยิงไป12ประตูแล้วก็2แอสซิสต์นะครับโอ้โหยังเวอร์เลย <laughs> ก็เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเล่นในอีเวนต์ก็เจอแบบไม่ได้เรียง rank อะไรนะถ้าเล่น rank ก็คงไม่ได้แบบนี้หรอกก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละแค่นี้บ๊ายบายทุกคน